อ่านะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการ แพ็คอ่าเตรียมอุปกรณ์ส่งโปรหมื่นนะครับ รวมส่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมติดตั้งไม่เกินสองร้อยกิโล หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันนี้ก็วันที่ สิบหก ไปแล้วนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคือปิดแล้วปิดเลยครับ เพราะว่าราคามัน กำไรเท่าเส้นผมนะครับผม บาทหนึ่งก็คือกำไรสำหรับผมนะ อันนี้ก็ให้คือแบบอ่าเอาแบบ คนที่เพิ่นขอมาแบบชุดนอนเลยแล้วนะแต่ว่าคุ้มค่านะครับ เป็นแผงผ่าด้วยนะครับสามร้อยสี่สิบ ผ่าเซลล์กระแสสองเท่านะครับ พอลงแบตเตอรี่ใช้กระแสอ่าได้อะไรบ้างนะครับ แบบคุ้มเลยเบื้องต้นอุปกรณ์แพ็คนะครับนี่ไม่ใช่แพ็คน้อยนะหนาตึบเป็นนะบูทรักษาแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คแผงอีกนะครับ แล้วก็ได้ทุกอย่าง อ่ะเดี๋ยวจะได้อะไรบ้างเนาะ จะให้มาดูบูธก่อนนะ เขียนบอกแจ้งเบิร์ดทุกคลิปนี่ อ่ะแล้วก็ระบบ charger ไม่ใช่ตัวถูกด้วยที่ผมบอกอ่ะ ตั้งคาล็อกคาล็อกยังได้เบิดนี่ นะครับนะ อ่าบูทรักษาแบตเตอรี่เข็มนี่ก็คู่กันนะบางทีคนถามมาเข็มอะไร คือเวลาแบตมันน็อกมันตายเนี่ยกระแสมันสีแทบบ่มี เวลาเราขึ้น boost ฝั่งขวาปุ๊บกระแสมันจะวิ่งสูงเลยนะครับ ตามที่แบตมันว่าอ่า เสื่อมมากเสื่อมหน่อยมันจะขึ้นสูง ถ้ากระแสไม่มีเลยก็จะขึ้นเยอะ พอมันเริ่มชาร์จเข้าเรื่อยๆแอมป์จะเริ่มลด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 เหมือนหลักการเดียวกันในไอตัวชาร์จแบตเตอรี่ตามร้านรถยนต์ทั่วไปนั่นแหละอ่ะ อันนี้มันจะคู่กันทีนี้ห้ามขึ้นเนาะ เนี่ย นอกจากแบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้าอายุแบตสองถึงสามปีขึ้นไป อันนี้ขึ้นตลอด อันนี้ชาร์จ auto นะครับ อันนี้ก็คือ boost กระแส boost แรงดันขึ้นสำหรับแบต อ่ามีคู่มือมีใบประกันให้พร้อมหนึ่งปีนะครับ เขียนบอกทุกอย่างนะครับผม นี่ อ่านี่ลงสายแบต สายแบตคืออะไรใช่ไหม สายแบตก็มีขั้วมีอะไรให้ด้วยนี่ นี่ครับ นี่สายแบตเตอรี่ มีขั้วลงแบตน้ำเพราะได้น้ำได้น้ำร้อยแอมป์แต่ได้ไม่ได้เอาแบตน้ำมาร้อยแอมป์รถสิบล้อเลยนะนี่ ลงแบตเตอรี่ก็คือเสียบตามนี่แหละ เสียบตามสีกำกับให้พร้อมนะครับนี่คู่มือพร้อมนี่ สีน้ำตาลเสียบบวก สีฟ้าเสียบลบ สีฟ้าลบนี่ครับ นี่น้ำตาลบวกจะเขียนไว้ให้หมดเลยนี่ เสียบผิดไม่เข้าอยู่แล้ว แต่ว่าจะเอาสาย อ่าขั้วแบตนี้ไปเสียบกับสายแผงข้างบน มันจะแยกกันนะครับนี่ สายแผงก็ได้ต่างหากอยู่แล้วนี่ สายแผงเขาจะเขียนกำกับบอกอยู่แล้วนี่ ครับเนี่ย อ่าสิบถึงสิบห้าเมตรนะครับอ่ายาวแล้วนะครับได้เยอะเลยนี่เขาบอกว่านี่ อันนี้เสียบรับแผงแผงมา อ่ารับแผงนี่บวก บวกหัวแหลมบวกแผงจะมาเสียบเข้านี่ ทู่เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเป็นบวก สีฟ้าเป็นลบนี่คือรับแผงนะครับ แล้วตัวนี้เข้าหัวบูทนี่ นะครับ เข้าหัวบูทนี่เห็นไหมครับ นี่หัวบูทนี่ แค่เสียบเสียบใช้งานได้เลยครับผม นี่เสียบแผงก็จะเขียนกำกับไปแล้ว นี่ เสียบเข้านี่เสียบผิดไม่เข้าครับ ล็อกไว้เลยแต่ห้ามผิดด้านนี่เขาจะเขียนกำกับว่านี่เสียบเข้าบูท แล้วตัวนี้ก็จะเขียนว่าสายเสียบแผงแค่นั้นเอง แล้วก็ได้หลอดไฟอีกสองหลอด นี่ หลอดไฟสว่างแบบที่ผมทุบให้ดู ในขั้วได้ขั้วพร้อมนะ นี่อ่า ขั้วพร้อมนี่ครับ ขั้วสองอันนี่นี่ แล้วก็หลอดขนาดใหญ่เลย นี่ นี่ถูกที่ไหนหลอดลองดูนี่ครับในราคาส่งนี่ ไม่รู้เวลานี่ สว่างทอดแจ้งแน่นอนการันตี นะครับ แล้วเป็นหลอดแบบนี้หลอดแบบ ทนด้วยตัวนี้ใหญ่นะครับใหญ่ นี่ นี่ครับ ครบชุดพร้อมใช้งานดูกำลังนะครับ สว่างจ้านะ แล้วก็ได้นี่ไม่พอได้ขั้ว อันนี้แท่งกาวนะครับแท่งกาวกันฟ้าผ่า อ่า แล้วมาต่อคือติดผนังได้เลยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมใช้งานติดผนังได้เลย แล้วไปได้ดูคลิปที่ต่อได้เลยนะครับมีหลายคลิป นี่ก็คนสั่งมาก็หลายสิบชุดแล้วนะครับไล่ทยอยส่งอ่าเดี๋ยวจะลงกล่องให้ดูว่าแพ็คได้อะไรบ้างนะครับ มาลงกล่องอินเวอร์เตอร์โม่พร้อมนี่ทีมงานนี่ นี่ นะครับ กำลังเลิกโรงเรียนมาเลยนี่ ช่างกลอย่างดีมาโมอินเวอร์เตอร์นะครับได้รุ่นไม่พร้อมนะครับนี่ ตัวแพงด้วยนะครับนี่ โมเรียบร้อย กับพัดลมใส่ตะแกรงใส่ไดโอดกันชงกันช็อตนี่ เบรกเกอร์นี่ก็ไปเท่าไหร่แล้วดูนี่ เบรกเกอร์นี่คือให้ปิดเปิดง่ายนะครับ ให้ปิดเปิดง่ายเพราะว่าถ้ามาใส่สวิตช์มันจะไม่ทนระยะเวลาหลายปีนี่ เราปิดบ่อยนี่มันอ่อนไหวง่ายนี่เราเปิดตัวนี้ไปเลยที่ผมบอกในคลิปแล้วก็มาปิดเปิดที่เบรกเกอร์เอานี่ ไม่ได้ใช้งานก็กินไฟนะเหมือนเครื่องปั่นไฟ เราติดเครื่องไว้ไม่ได้ไปใช้อะไรมันก็กินน้ำมันเหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ใช้งานไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ปิดลง เพราะตัวอินเวอร์เตอร์มันก็กินไฟไปเลี้ยงตัวมันเองเหมือนกันอ่าได้อะไรบ้างเนาะอ่ะปั๊บบูทมา อ่ะ นี่บูทตัวนั้นนะนี่แพ็คอย่างดีเข้าไป อืม แล้วก็สายแผง อืม ทุกมัดนี่ครับสายแผง ขั้วหลอด ขั้วมาสอง นี่ขั้วสองอัน นะครับ ใส่ลงไป ก็หลอดอีกสองหลอด นี่ครับ นี่ แล้วขั้ว แบตเตอรี่ นี่ขั้วแบตเตอรี่ พร้อมขั้วเลยลงขั้วเรียบร้อย ขันตามสีแล้วในขั้วแบตก็จะเขียนบอกด้วย ครับบวกด้วยลบ นะครับนี่นะนี่บวก นี่ขั้วลบ นี่ครับ อ่าได้ แล้วก็สายดินกันฟ้าผ่า นี่ แล้วก็สำคัญเลยอินเวอร์เตอร์ โม่เรียบร้อย นะนี่ ไปอย่างนี้เลยนะครับ ในล่างนี่เลย นะครับแล้วก็ช่างกำลัง คือโมมาแล้วทุกตัวโมมาหมดแล้วเหลือแต่มากลับพัดลมใส่ตะแกรงแล้วก็ทำสวิตช์นะครับ นี่ นะครับ นะ หนึ่งหมื่น โปรหมื่นแล้วแต่มันรวมส่งค่าส่งมันแพงเพราะอะไรค่าแพ็คแผงค่ากระดาษลังนี่กระดาษลูกฟูกลูกแพงนะครับ ค่าส่งไปรษณีย์ไทยรับประกัน แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งแต่ผมเมาไห่มันจะมีค่าส่งอย่างอื่นด้วยทั้งส่งอันนี้เฉพาะแผงอย่างเดียวนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะ กำไรเท่าเห็บหมาพี่น้อง อ่าแล้วก็อีกหลายอย่างอ่าแล้วก็ได้แผงไปดูแผงนี่เนาะได้ที่ตามนี้แล้วนะครับได้ตามนี้แล้ว แล้วไปดูแผงนะครับ ไปดูแผงกันนะครับ นะครับดูเบิ่งกัน นี่ กำลังผ่าเลย อาจจะไม่สว่าง นะครับ แผงแล้วก็ได้แท่งกาวเข้าไปในขอบแผงที่ผมบอก เนี่ยเนี่ยจะรัดไปอย่างนี้เลยแล้วก็เราจะแพ็ค นะครับเราจะแพ็คอย่างนี้เลย นะครับ ทุกอัน ผ่าเซลล์เรียบร้อยครับ ผ่าเซลล์แล้วก็ ติดซิลิคอนคือมาตรฐานอย่างสี่เลยนี่ ติดซิลิคอนกันความชื้นทุกอย่างไล่อย่างดีครับเพื่อความคงทนนี่ ซิลิคอนขาวเนี่ยนะนี่ ติดด้านหลังนะครับนี่ นี่ ซิลิคอนใหญ่เลยเอาดูใกล้ๆ นะครับนี่ อ่าก็ผ่าเตรียมแผง แพ็กกระแสสองเท่าได้ยี่สิบสองแอมป์สูงสุด นะครับแล้วก็กำลังนี่แท่งกาวนะครับที่กำลังจะล็อก นะครับแล้วอีกหลายเจ้าเลย นะครับเป็นมาเป็นเซฟครับนี่ก็ผ่าเรียบร้อย นะครับ เราเน้นแบบใส่ใจยังครับครับผมนี่ นี่ แผงไม้นะครับแผงไม้ เราถามว่าได้แผงมือสองกับแบบแผงไม้ครับผม อ่าเก่าแก่คือกันตะพลเก่าแค่คนนะครับ นะ กันตะพลคนเดิมเพิ่มเติมขึ้นรอขึ้นอ่าคือว่าอะไร นะครับผมนี่เอา นี่ใส่ซิลิคอนอันนี้กำลังพาใหม่ๆนะครับพาใหม่ๆนี่ แผงดีพร้อมเกรดหนาครับทุกวันนี้โพลีกับโมโนราคาพอกันเลยฮะโพลีคือ อ่าแดดแรงได้ไฟแรงแดด น้อยได้ไฟน้อยแต่ว่าทนความร้อนสูงนะครับอ่าทนทานนานแน่นอนหลายปีของแท้นะครับผม อ่าได้อะไรบ้าง ครับเทียบไทเบิงนี่ก็ใส่จากอินเวอร์เตอร์ที่โม่นะครับนี่หลายปีแล้ว ดูนี่ ไปทั่วประเทศติดตั้งใส่ตัวนี้สว่านหินเจียเจาะได้เบิดนะครับ ใช้ได้อุปกรณ์หลากหลายยกเว้น ตู้เย็นกับแอร์เพราะว่าถึงว่าใช้ได้มันก็ไม่กี่มันก็บ่กี่นาทีนะครับเต็มที่ผมให้แค่ชั่วโมงเดียวแหละหมดไฟแล้วเพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นชุดใหญ่นะครับเป็นชุดที่อ่าท่านไปสอบถามได้เกี่ยวกับ ตู้เย็นพวกแอร์นี่เป็นราคาที่ค่อนข้างสูง ขนาดว่าชุดนอนนานี่ก็ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าผมให้แบบ เกินแน่นอนนะครับกำไรหนึ่งบาทก็คือกำไรสำหรับผมนะ นี่เบื้องการทีมงานแพ็กนี่ เบื้องต้นนั้นกระดาษลูกฟูกไม่ใช่กระดาษลูกฟูกเป็นตัวแพ็กกันกันกระแทกนะเท่าไรแล้วครับ ไหนจะเป็นกระดาษลูกฟูกอีกเดี๋ยวจะมีรูปค้างให้ดู อ่าที่แพ็กไหนจะโมอินเวอร์เตอร์ให้พร้อมอินเวอร์เตอร์มานี่เขาขายกันก็ สองพันกว่าแล้วนะนะ อ่าสองพันกว่าแล้ว ไหนจะมาโม่ให้อีกมาแปลงให้พร้อม มาโม่มาแปลงกับพัดลมกัน จิ้งจกแมลงให้พร้อม แล้วก็จะมาใส่เบรกเกอร์ให้ด้วย นะครับมันไปเท่าไหร่แล้ว นะครับแค่แผงกับแบตนะครับแบตเตอรี่ท่านไปเช็คเลยร้อยแอมป์น้ำนะ ตะกั่วกดนะครับใส่รถ สิบล้อรถทัวร์นี่แหละนะครับราคาเท่าไหร่ไปเช็คเบิ่งแบตกับแผงนี่ก็เกินแล้วครับเกินหมื่นขึ้นไปแล้ว แล้วก็บ่ รวมพวกอื่นนี่ครับ ผมการันตีในประเทศไทยมีทีเดียวที่ราคานี่นะครับนะส่วนมากเขาจะทำเป็นแค่เป็นบอร์ดชาร์จอะไรธรรมดาพวกนั้นน่ะ มันไม่มีตัวรักษาแบตเตอรี่อันนั้นแต่ก่อนผมก็เคยทำ นะครับตอนนั้นเป็นชุดแค่ ตอนนั้นมันของของราคาสูงโปร เก้าพันเก้าร้อย นะถ้าคนติดตามประมาณสี่ห้าปีที่แล้วนะครับโปร เก้าพันเก้าร้อย แต่นี่ในราคาที่แบบ โปรหมื่นนะครับโปรหมื่นทำมาเอาเองเนี่ยรับจ่ายแค่หมื่นเดียวนะครับ อ่าคนสอบถามหลายนะว่าอยู่ที่ไหนที่ตั้ง พิมพ์ไปร้านกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ อยู่ที่ บ้านลำดวนบ้านเลขที่หกสิบหกหมู่ห้า ตำบลสำโรงไม้อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ อยู่ข้างวัดนะครับ อยู่ข้างวัดหลวงพ่อสมานหลวงพ่อสมานก็มีสระ หนองปือนะครับ หนองปะอีดใช่ไหมขออภัยหนองปะอีดข้างๆสระก็มีต้นต้นบัวนะครับผมไต่ลงไปต้นบัวก็มีปลาปลาซิวปลาปลาซิวอ้าว <laughs> ปลาช่อนนะครับ อ่าไต่ลงไปปลาช่อนก็มีปลาลูกคอกอ่า เจ้าละเอียดขนาดนั้นเลยบอนะครับว่าพิมพ์แค่ไปแค่ลานกันตภณ โซล่าเซลล์มันถึงพิกัดแล้วบางคนเนี่ยโอ้ถามสอถ้าเบิดก็คือเบิดนะครับนะประเทศไทยมีหม่องเดียวราคานี่นะผมการันตีแน่นอนการันการันตีมีใบคู่มือใบประกันให้ด้วยหนึ่งปีนะครับ ใส่กันแบบยาวๆพร้อมนะครับนะ คือผมทดลองมาประสบการณ์กว่าสิบปีนะครับเพื่อให้ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนการันตียาวๆเลย ยิ่งมีบูธรักษาแบตเตอรี่นะแผงพาเนี่ยกระแสเหลือเฟือแน่นอน นะครับที่วัดให้ดูกระแสยี่สิบกว่าแอมป์นะครับผม จากแผงมันเดิมมาแค่เก้าแอมป์นะครับพาพอพอเราผ่าเซลล์ปุ๊บเนี่ย อ่ามันจะ เอาแรงดันนะครับเอาแรงดันมาเป็นกระแส นะครับแต่ส่วนใหญ่เลยเหมือน เอ็ม พี พี ที ชาร์จทั่วไปน่ะ เขาจะพึ่งที่พวกนี้แต่ว่าบางทีเนี่ย ไฟหลักมันอยู่ที่แผงถ้าแผงไฟมันได้มันไม่ต้องไปพึ่งอุปกรณ์ชาร์จทั่วไปเลยคืออุปกรณ์ชาร์จทั่วไปมีหน้าที่แค่ตัดนะครับตัดไฟเต็มแล้วเต็มแล้วตัดนะครับผมแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าใช้แบบมาล็อกก็แก๊กนะครับตัวหนึ่งถ้าไม่เช็คได้เลยของแท้นะมีของแท้ของเลียนแบบด้วยนะนะครับตัวนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมนะอ่าเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ อ่าระบบ charger ขนาดห้าสิบแอมป์เนี่ยนะ ของโลของโลกันยังราคา พอกันเลยนะครับมันจะมีตัวท่านไป test ได้เลยถ้าตัวไหนที่เอาแบตเข้าไปแล้วถอดแบตออกแล้วล็อกระบบไว้เนี่ยล็อกโวลต์ล็อกล็อกแรงดันไว้ได้เนี่ยก็คือเป็นของแท้แน่นอนมันจะหนักนะครับถ้าเป็นของปลอมเนี่ยหน้าตาคล้ายกันใส่แบตเข้าไปถอดแบตออกระบบตั้งค่าเซตโรงงานเดิมนะครับผมมันจะเป็นจังซี่ คือของของถูกมันจะมันจะมันจะล็อกระบบไม่ได้นะครับมันจะบ่มีตัว backup backup ก็คือสำรองความจำไฟเลี้ยงความจำนั่นแหละ แต่ถ้าของแท้มันจะมี backup นะครับ สามารถจำข้อมูลได้ที่เขาตั้งค่าไว้เป็นปีเป็นเดือนนะครับผม อ่าเห็นไหม ทีมงานวิศวกรเราไม่ใช่วิศวกร <laughs> ช่างเชื่อม <laughs> ช่างยนต์นะครับผม อ่ากับว่าซอยกันแปลกเลยฉะนั้นวันไหนก็ อันนี้ก็จะส่งมืออื่นส่งนะครับมือนี้ก็ อาจจะอ่าคือปิด เขาเรียกว่าปิดงานก่อนไปสักสองทุ่มนะครับว่าทีมงานก็ อ่าต้องพักผ่อนเดี๋ยวเดินตามคิวที่ติดพร้อมนะครับ ตามคิวที่ติดต่างจังหวัดด้วยนะครับท่านที่ว่าไม่เกินสองร้อยกิโลเนี่ย อ่าเราก็จะเดินทางนะครับ ไล่ตามจังหวัดเลยนะครับผมแล้วก็อันที่ส่งก็จะส่งอันนี้มาหลายสิบชุดเลยครับผม ก็คือ ห้าสิบชุดนะนะครับห้าสิบชุด แล้วก็ หมดไม่หมดก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดเลยครับปิดแล้วก็จะเป็นราคาจริงเลยนะครับราคาจริงอยู่ที่ สองหมื่น สองพัน บาทนะครับแต่ก่อน สองหมื่นห้าพัน กว่านี้ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับไม่รวมส่งไม่รวมติดตั้งนะครับคือนี่ให้ท่านแบบราคากำไรเท่าเห็บหมานะครับถ้าพูดได้ได้ก็คือดีไปนะครับผม ไม่ได้ก็ รอราคาจริงราคาเต็มนะครับมาว่าอันนี้ก็ได้ของแถมมากมายในนั้น อ่าแต่ก่อนมันจะมีทั้งอะไรหลายอย่างที่ผมลงคลิปไปทั้งโปร เก้าพันเก้า หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โปร หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่า นั่นแหละนั่นแหละจะมี ทุกปีแต่ว่าจะตามราคาอุปกรณ์ขึ้นลงนะครับเรา กำไรเท่าเห็บหมานะครับผมอ่าเพราะฉะนั้น ก็โทรสอบถามตามเบอร์ได้ ปั๊บมีเสื้อไหม ยืมหน่อย ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ค้นหาด้วยโทรศัพท์ได้ทั่วโลกทั่วโลกนี่หมายถึงนะบางคนมันคือได้ทั่วโลก คือ add ไปทั่วโลกทั่วโลกนี่หมายถึงท่านที่อยู่ไทยแล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานต่างประเทศแล้วก็สิสั่งมาให้พ่อให้แม่โอนตังมาให้ผมไปติดตั้งจังซี่นะ หลายๆปีผมพยายามแจ้งจังซี่ คือผมมี ไอ ดี นะครับไม่มี ไอ ดี ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หรือเข้าไปที่ไลน์กดที่รูปบ้านปุ๊บมุมขวามันจะเป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกกดเข้าไปเครื่องหมายบวก มันจะบอกค้นหาเพื่อน ด้วย ไอ ดี และหมายเลขโทรศัพท์ของผมก็คือใส่ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใส่เบอร์เข้าไปปุ๊บ กดค้นหามันจะขึ้นกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ ที่ตั้งก็บ่ต้องบอกมากมายเนาะกับพิมพ์ไปร้านกันตภณ โซล่าเซลล์เลยนะครับบ่ต้องละเอียดหลายพิมพ์เข้าไปปึ๊ก Google ทำงานบอกกิโลเมตรบอกเส้นทางให้เพิ่นให้ท่านเรียบร้อยนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ลาไปกับอุปกรณ์ที่จัดส่งนะครับผม กับความมืด กับแมงลิบหลี่อยู่นั้น อันนี้ก็หลายปีแล้ว test ทุกระบบนะครับนะอ่ะขอบคุณครับผม